เรื่องจริงผ่านจอ
ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะคะ มีธนบัตรปลอมออกอาละวาดในหลายพื้นที่ค่ะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเจอ แต่คงไม่ทันสังเกตว่าแท้จริงแล้วธนบัตรนั้นเป็นของจริงหรือของปลอมค่ะ วันนี้ทางทีมงานจึงได้ลงพื้นที่เพื่อไปพิสูจน์ และหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับธนบัตรปลอม พร้อมทั้งบอกวิธีการสังเกตว่าธนบัตรนั้นเป็นของจริงหรือของปลอม ติดตามชมได้ในเรื่องจริงเรื่องนี้ค่ะ
นำเสนอโดยแบรนด์เครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูปสูตรไม่มีน้ำตาล ผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโน อาร์ตพลัสยาจุดกันยุง
ก็ใจหาย กลัวนะคะ เพราะว่าบางทีรับจากลูกค้ามาก็ไม่ได้ดูเลย
กลัวเหมือนกันนะ ก็ไม่อยากจะได้แบงค์พันแล้ว อยากได้แบงค์ร้อยอย่างนั้นนะ
แล้วก็มาซื้อของทีให้แบงค์พันก็ต้องดูกันดูแล้วดูอีก กลัวจะเป็นแบงค์ปลอม
คุณผู้ชมคิดว่าธนบัตรที่เห็นอยู่นี้ ฉบับไหนเป็นของจริงและฉบับไหนเป็นของปลอม แยกออกไหมครับ เมื่อเราเอาธนบัตรมาเปรียบเทียบกันระหว่างของจริงกับของปลอมหากมองเผินๆด้วยตาเปล่า ก็จะเห็นได้ว่ามีลักษณะคล้ายกันมาก จนไม่สามารถทราบได้ว่าฉบับไหนเป็นของจริงและฉบับไหนเป็นของปลอม ล่าสุดความสับสนนี้ได้เกิดขึ้นกับคุณใหม่พนักงานศูนย์บริการโทรศัพท์ที่ห้างสรรพสินค้าดังแห่งหนึ่งครับของจังหวัดตรัง
ก็วันนั้นนั่งรับเงินอยู่อะค่ะ เป็นช่วงของ airtime ของใหม่พอดี แล้วก็ลูกค้าก็เยอะด้วยอะค่ะวันนั้น อ่าคือไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ
คนร้ายทำทีว่าเป็นลูกค้ามาจ่ายเงินค่าโทรศัพท์เหมือนกับคนอื่นๆทั่วๆไปและอาศัยช่วงจังหวะที่คุณใหม่กำลังเร่งรีบเนื่องจากมีลูกค้าหลายต่อหลายคนรออยู่คนร้ายจึงรีบยื่นธนบัตรให้กับเธอทันทีครับ
พอช่วงตกเย็นก็จะนำเงินไปขึ้นแบงก์อะค่ะ แล้วก็นับไปนับมาก็ไม่ได้สังเกตดูด้วยอะค่ะว่าเป็นแบงก์แบบไหนอย่างนี้ พอนำไปขึ้นแบงก์พนักงานก็สแกนออกมาก็เป็นแบงก์ปลอม
คุณใหม่มารู้อีกทีว่าธนบัตรที่เธอได้รับไว้นั้นเป็นของปลอมมารู้อีกทีก็ตอนที่เธอนำธนบัตรนั้นเข้าบัญชีที่ธนาคารครับ
ไม่เคยเจอค่ะ เป็นครั้งแรกที่เจอ หวาดระแวงไปเลย <laughs> กลัวค่ะ คือเหมือนเวลาลูกค้ามาชำระเมื่อไหร่ก็คือต้องส่องทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งแบงค์พันก็คือต้องส่องใหญ่เลย
ด้วยความเร่งรีบและเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเธอเลย เธอจึงไม่ทันได้ระวังตัว ตลอดจนสังเกตธนบัตรอย่างจริงจัง ส่งผลให้เธอต้องเสียรู้และก็เสียทรัพย์ไปอย่างน่าเจ็บใจทีเดียวครับ หลังจากที่มีข่าวเรื่องธนบัตรปลอมออกอาละวาดที่จังหวัดตรัง จนกลายเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก จนทำให้คนร้ายกลัวความผิดที่มีโทษถึงจำคุกตลอดชีวิต จึงพากันนำธนบัตรปลอมมาทิ้งทำลายหลักฐานกันจำนวนมากทีเดียว นั่นชี้ให้เห็นว่า ธนบัตรปลอมมีระบาดทั่วประเทศ
เขาจับจุดอ่อนของคนที่ใช้เงินได้อะนะคะ เพราะว่า เวลาที่คนเราเนี่ยรับเงินเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้สังเกตใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็จะรับเงินมาเลยแล้วก็เข้ากระเป๋าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็คือว่านอกจากเราไม่สังเกตแล้วเนี่ยประชาชนก็จะไม่รู้ว่าวิธีสังเกตเนี่ยแล้วทำยังไงล่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแก้เนี่ยเราจะแก้ด้วยการที่ว่าเราต้องมีการกระตุ้นเตือนประชาชนนะคะว่า ให้มีความสังเกตนะคะ แล้วก็รู้วิธีการสังเกตด้วยว่าธนบัตรจริงเนี่ยเราจะมีจุดสังเกตอะไรบ้าง
เพื่อให้เราได้เรียนรู้และก็เป็นภูมิคุ้มกันหลีกเลี่ยงธนบัตรปลอม ธนาคารแห่งชาติจึงบอกวิธีการสังเกตธนบัตรผ่านเว็บไซต์ พร้อมกับผลิตคลิปวิดีโอขึ้นเพื่อให้คุณได้ชมและเข้าใจง่ายๆดังนี้ครับ
เราควรหมั่นสังเกตทุกครั้งก่อนรับธนบัตร โดยสามารถทำได้ง่ายๆใน สาม วิธีคือ สัมผัส ยกส่อง พลิกเอียง วิธีแรก สัมผัส เริ่มตั้งแต่เนื้อกระดาษ เนื้อกระดาษจะเหนียวแกร่งกว่ากระดาษธรรมดา และมีลวดลายเส้นนูนจากหมึกที่ใช้พิมพ์ เมื่อลูบสัมผัสจะรู้สึกนูนสะดุดนิ้วมือ โดยเฉพาะตรงคำว่ารัฐบาลไทย และตัวเลขแจ้งชนิดราคา วิธีที่สอง ยกส่อง ลายน้ำในเนื้อกระดาษ เมื่อยกธนบัตรขึ้นส่องกับแสงสว่าง จะเห็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีภาพซ้อนทับที่เกิดจากการพิมพ์ลวดลายบางส่วนแยกไว้บนด้านหน้ากับด้านหลัง อีกจุดสังเกตคือแถบสีโลหะในเนื้อกระดาษ เมื่อส่องดูจะเห็นตัวเลข และตัวอักษรโปร่งแสง แสดงราคาของธนบัตรนั้น วิธีสุดท้ายพลิกเอียง เมื่อเราพลิกเอียงธนบัตรไปมา ธนบัตรบางชนิดที่มีแถบฟอยล์สีเงินแนบไปเนื้อเดียวกับธนบัตรด้านหน้า จะมองเห็นลวดลายหลากสีหลากมิติ ธนบัตรบางชนิดที่มีแถบสีฝังในเนื้อธนบัตรด้านหลัง จะมีการเปลี่ยนสีเมื่อมีการเปลี่ยนมุมมอง สำหรับธนบัตรราคา ห้าร้อย และ หนึ่งพัน บาท ตัวเลขแจ้งราคามุมขวาบนจะเปลี่ยนสลับสีเมื่อพลิกเอียงไปมา อย่าลืมสังเกตทุกครั้งช่วยยับยั้งธนบัตรปลอมครับ
อันนี้อยากจะขอฝากเอาไว้เลยนะคะว่าเวลาที่รับธนบัตรมาแล้วเนี่ยก่อนที่ท่านจะเก็บลงกระเป๋าสตางค์ของท่านนะคะขอให้ท่านได้ สัมผัสนะคะยกส่องแล้วก็พลิกเอียงนะคะเสียเวลาสักนิดหนึ่งดีกว่าที่เราจะรับธนบัตรปลอมนะคะเอามาแล้วเราก็คือจะต้องเสียทั้งของเสียทั้งเงิน
หวังว่าใครที่ได้รับชมเรื่องจริงเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปตรวจเช็คธนบัตรของท่านดูให้ดี เพราะไม่แน่ธนบัตรที่อยู่ในมือท่านตอนนี้อาจจะเป็นของปลอมก็ได้ค่ะ และใครมีเบาะแสเกี่ยวกับธนบัตรปลอมนะคะ ก็สามารถแจ้งมายังหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ค่ะ